วันนี้พาลูกชายมาซื้อชุดนักศึกษาที่มหาลัยมหิดลศาลายาค่ะ เป็นนักศึกษาใหม่ปีหนึ่งนะคะ ก็เลยขออนุญาตรีวิวร้านไปในตัวนะคะ ร้านนี้ชื่อร้าน The Harmony by MU นะคะ อยู่ที่มหิดลศาลายาค่ะ จะอยู่ใกล้กับทางเข้าประตู สอง กับประตู สาม นะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะ ที่นี่เขาก็จะคอยแนะนำค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่เพิ่งจะเข้าศึกษานะคะ บริการแนะนำค่ะเป็นกันเองดีมากๆเลยนะคะ มีชุดนักศึกษาทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเข็มขัดนะคะ รวมถึงยังมีสินค้าอื่นๆ มากมายค่ะ ที่มีสัญลักษณ์ของ MU ด้วยนะคะ เสื้อกระโปรงหรือกางเกงก็มีไซส์ให้เลือกเยอะแยะนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นไซส์ที่แบบว่าไซส์ใหญ่เกินไปค่ะ ทางร้านก็อาจจะไม่มีจำหน่ายนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะไปซื้อข้างนอกได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ระลึกนะคะ และถ้าเผื่อว่าใครนะคะไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์กับทางร้านได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง โฮมมี่ไทม์ ด้วยนะคะ ยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่านด้วยค่ะ